รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ คุณผู้ชมคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีเที่ยงคืน 20 แบบนี้นะคะ ก็เป็นเวลาดีที่เราจะมากระชับความรักและความสัมพันธ์ด้วยกันค่ะ กับทุกเรื่องรักที่อยากรู้แล้วก็ทุกเรื่องเพศที่อยากถามนะคะ ติดตามได้ในที่นี่เลยค่ะ ชูรักชูรสค่ะ
ครับในชูรักชูรสของเราค่ำคืนนี้ครับพบกับคุณหมอยูโรคนเก่งสุดหล่อของเราด้วยนะครับที่จะมาคลี่คลายเรื่องราวของสุภาพบุรุษครับ
ค่ะ ถ้าไปฉีดอวัยวะเพศแล้วหัวอวัยวะเพศไม่เปิดออก จะขลิบหนังได้หรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับว่าสารที่เขาฉีดไปนั้นน่ะมันเซาะลงไปตรงไหน ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปไม่มากทำลักษณะเดียวกับการขลิบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเกือบจะทั้งลำขลิบแค่นี้ก็ไม่พอ
ปัญหาแบบนี้เนี่ยแก้ได้แน่นอนค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ มีคำถามอยากจะปรึกษาเรื่องราวของสุขเพศแล้ว แล้วก็ติดต่อได้ที่ชูรักชูรสทุก ๆ ช่องทางเลยค่ะ
ส่วนในช่วงรักเลือกได้ของเราในค่ำคืนนี้เนี่ยโจทย์รักจะเป็นอะไรต้องลองชมพร้อมๆกันในช่วงไฮไลท์เลยครับ
ชมเลยค่ะ
เวลาเรามองผู้หญิงเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยที่ปุ๊มองคืออะไรครับ
มองหน้าตาก่อนครับ
ทำไมถึงมองหน้าตาก่อน
ก็ไม่รู้จะไปมองตัวเขาทำไมครับ
<laughs>
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว